โอ้ยเรื่องเปิดด่านเนี่ยผมว่ามันอยู่ขั้นตอนการเจรจาครับ ขั้นขั้นตอนการเจรจาทางรัฐบาล คนเจรจาก็ต้องไปเจรจาก่อนครับแม่ทัพหรือรัฐมนตรีกลาโหมมันมีกรอบการเจรจาเจรจากันไม่รู้เรื่องก็เขาคงยังไม่เปิดหรอกครับ ถ้าขืนเปิดนี่ตายห่าเลย คนไทย คนไทยด่ากันตายเลยเพราะว่าเรายังเจ็บแค้นมึงมาเกเรกูไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ต ไอ้จังไร มึงส่งทหารมาเกเรกูแล้วเปิดฉากยิงกูก่อนนะครับ มึงจะมาเรียกร้องทำควยอะไรแล้วให้เปิดด่านนะ เออมึงก็ให้แม่นตายไปอย่างนั้นแหละนะครับให้ผอมแห้งแรงน้อยตายไปก่อนนะครับ ส่วนประเทศอื่นเนี่ย ประเทศญี่ปุ่นบ้างประเทศอะไรเขาอยากให้เปิดด่านเนี่ย ถ้าเราไม่เปิดกับเขาเนี่ย เขาต่อไปก็ไม่กล้าไปลงทุนในเขมรแล้วเขมรเนี่ยค่าแรงมันถูกนะครับเขมรค่าแรงมันถูก เขาเลยไปตั้งโรงงานโรงงานเย็บผ้าโรงงานผลิตเครื่องจักรแต่เราปิดด่านตลอด มันขนส่งลำบาก นะครับขนส่งลำบากเขาก็ไม่ไปลงทุนในเขมรนะครับ ไม่ มันแก้ไขได้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตก็อย่างที่ผมบอกฮะอันนี้พูดจริงๆนะ หนึ่งคุณไม่ต้องหลอกวางฟอร์มแล้วไอ้สัตว์มึงไม่ต้องวางฟอร์มหรอก นี่มันยังวางฟอร์มนะถ้าอยากและปิดด่านเนี่ยไอ้ฮุนมาเน็ตเป็นคนประกาศปิดนะ มึงเป็นคนประกาศปิดนะ มึงเป็นคนประกาศปิดนะด่านเนี่ย เพราะข่าวว่า ประชาชนคนไทยเรียกร้องให้ปิดด่านไอ้ฮุนมาเน็ตมันกลัวจะเสียหน้ามันประกาศปิดด่านเลย ไอ้ฮุนเซนก็ประกาศเลยไม่ให้คนเขมรมารักษาพยาบาลในประเทศไทย ให้คนกัมพูชากลับประเทศไทยไอ้เหี้ย ก็ตอนนั้นมึงเป็นคนประกาศปิดมึงจะมาเรียกร้องให้เปิดทำไม เออ ยังทำวางฟอร์มอีกนะครับว่าถ้าเปิดก็ขอให้ไทยเปิดก่อนแล้วมันจะพิจารณาเปิดให้ อีกห้าชั่วโมง ตามหลังไทยไอ้ส้นตีนมึงไม่มีหน้าที่จะมาต่อรองเหี้ยอะไรได้เลยไอ้ฮุนเซน ไอ้ฮุนมาเน็ตมึงไม่มีอะไรที่จะมาต่อรองมึงคือผู้แพ้สงคราม แล้วมึงเป็นคนลุกลานก่อน ถ้าจะดีกัน มึงถอนทหารมึงทั้งหมดไปอาวุธหนักถอนไปให้หมดบ้านหนองจานมึงคืนให้ประเทศไทย นะ ตรงจุดไหนที่ไทยเขายึดคืนมาได้อย่าเสือกมาเรียกร้องให้กวนอารมณ์อีก แล้วก็ส่งชุดใส่ชุดสีส้มมาอย่าติดอาวุธมาเก็บกู้วัตถุระเบิดนะครับกู้ได้กี่ลูกแล้วที่มึงวางเขาไว้ก็บอกทหารไทยพี่ทหารไทยครับวันนี้ผมกู้คืนมาได้แล้วนะครับสิบลูกยี่สิบลูกนะครับหมดแล้วครับแล้วมึงก็ไปตีลังกาเล่นให้ทหารไทยเขาเห็นว่าตรงนั้นไม่มีกับระเบิดไอ้อย่างเงี้ยพอคุยกันรู้เรื่องเว้ย อย่างเงี้ยพอคุยกันรู้เรื่อง ไอ้เหี้ยถ้ายังมาทำกือกือวางฟอร์ม ทำหล่ออย่างเงี้ยนะไม่ต้องคุยหรอกไอ้สัตว์มึงก็อยู่ส่วนมึงกูก็อยู่ส่วนกูอะนะประชาชนคนไทยเขาไม่ได้ไปอยากญาติดีกับมึงหรอก นะครับ เขาไม่มีใครอยากไปญาติดีกับมึงหรอก ขั้นตอนการเปิดมันมีครับรัฐบาลเขาต้องพิจารณา ถ้าญี่ปุ่นมันเดือดร้อนเรียกร้องถ้าจะเปิดก็เปิดให้เฉพาะสินค้าญี่ปุ่นนับชิ้นกันเลยอ่ะ มึงจะเอา สินค้าที่ผลิตในเขมรเข้ามาใน ไทยเป็นของญี่ปุ่นใช่ไหม อันอื่นแม่นไม่ให้ทั้งนั้น ข้าวเครื่องอะไรเผือกอะไร พืชผลการเกษตรที่ค้าขายปลูกในกัมพูชาก็ปล่อยแม่นเน่าคาที่นั่นแหละ นะ แม่งคุยไม่รู้เรื่องแล้วครับ ต้องให้แม่น คลานมาหาเราพูดอย่างเงี้ยมันต้องคลานมาหาเราอะนะฮะ ถ้ายังทำแอคอยู่อย่างนี้นะ ไม่ได้คุยกับมันไม่รู้เรื่องแล้วไอ้เหี้ยมึงก็ไปคบกับประเทศอื่นเถอะมึงไม่ต้องมาคบกับประเทศไทยแล้วนะครับ คุณถอนทหารไปเลยคุณไม่ต้องกลัวหรอกไม่ว่าจะเป็นอาวุธหนักอาวุธเบากำลังทหารนะมึงไม่ต้องระวังหรอกทหารไทยเนี่ย ไม่มีหรอกที่จะกล้าข้ามแดนเข้าไปในเขตเขมรไปลุกลาน เขามีระเบียบมีวินัย นะครับ มีระเบียบมีวินัย เขาไม่เหมือนทหารขี้เมาอย่างประเทศมึงหรอก นะครับ และเลิกพูดสักทีไอ้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนน่ะ ถ้าวันไหนมึงยังพูดผอนแผนที่หนึ่งต่อสองแสนไอ้เหี้ยไม่ต้องมาเจรจาไม่ต้องมาเจรจาเลยกลับไปเลยกลับไปบ้านมึงเลย กลับไปบ้านมึงเลย หนึ่งจะมาพูดเนี่ยมึงยอมรับหรือยังแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นถ้ายอมรับค่อยมาคุยกันแต่ถ้ามึงยังบอก ยึดถือแผนที่หนึ่งต่อสองแสนกลับไปเลยไอ้ส้นตีนทางใครทางมัน นะครับทางใครทางมัน ไม่ต้องคุยประเด็นอะไรครับ ถามก่อนเลยว่าคุณยึดแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นได้หรือยัง ถ้ายึดแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นค่อยมาคุยกันแต่ถ้ามันบอกมันยึดมั่นแผนที่หนึ่งต่อสองแสนก็ ไม่ต้องคุยกัน ลบกันดีกว่า ลบกันดีกว่า ก็มึงเอาไปฟ้องศาลโลกนะไอสัตว์ มึงก็รอศาลโลกตัดสินดิ มาคุยทำเหี้ยอะไร
จากท้องทะเลนอร์เวย์สู่จานแห่งความสุขของทุกคน
ไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนมาเน็ตมึงมาคุยทำไม ไม่ต้อง อุ้ยไปคุยรำคาญ ค่อยมาคุยกันแต่ถ้ามันบอกมันยึดมั่นแผนที่หนึ่งต่อสองแสนก็ ไม่ต้องคุยกัน ลบกันดีกว่า ลบกันดีกว่า ก็มึงเอาไปฟ้องศาลโลกนะไอสัตว์ มึงก็รอศาลโลกตัดสินดิ มาคุยทำเหี้ยอะไร ไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนมาเน็ตมึงมาคุยทำไม ไม่ต้อง อุ้ยไปคุยรำคาญ มันใช้ฝูงโดรน เข้ามานี่ไม่ต้องกลัวครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วผมไม่ใช่พูดเล่นนะ ถ้ามันใช้ฝูงโดรนที่มันมีอยู่ที่มันได้รับบริจาคจากประเทศจีนมานะให้มันห้อยระเบิดมาทิ้งในเขตแดนไทยนะฝูงโดรนบินปื๊ดมาเราก็เครื่องบิน เอฟ สิบหก กิฟเทน บินไป ถล่มฮุนเซนเลยบอมไม่ฮุนเซนฮุนมาเน็ตเลยจัดการแบบอิสราเอล จัดการประเทศคู่สงครามเขา นะครับ ฝูงบินเรามีตั้งเยอะนี่ทั้ง เอฟ สิบหก ทั้ง ฝูงบินกริปเทน เออ วันอาทิตย์เนี่ย นะครับ วันอาทิตย์เนี่ย นักบิน เอฟ สิบหก ที่ไปบอมเขมรเนี่ย จะมาพบผมนะครับ จะพาน้องๆกันมา <laughs> นะครับ สิบแปดคนนะครับนักบินทั้งนั้นนะครับนักบินทั้งนั้นนะครับ คุณพ่อเขาติดต่อมาแล้วนะครับคุณพ่อเขาเป็น รองผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับพลอากาศ เอกวัฒนมณีนัยนะครับท่านเกษียณไปแล้วเป็นเพื่อนรักกับผมนะครับลูกชายเขาเป็นผบ.ฝูงบินเป็นนักบิน เอฟ สิบหก ที่เอาไข่ไปให้มึงแดกไอ้เขมรเขาจะมาหากูวันอาทิตย์เนี่ย นะวันอาทิตย์เนี่ยเขาจะมาหากู กูจะยุ มึงเชื่อ มึงเชื่ออาเถอะ ถ้ามันเปิดศึกอีกมึงบินไปเลยบินไปบอมบ้านไอ้ฮุนเซนเลยลูก นะครับบินไปบอมบ้านฮุนเซนเลยแล้วมึงจะเป็นวีรบุรุษในใจของคนไทย นะครับและไอ้ฮุนเซนตายเนี่ยนะโอ้โหคนทั้งโลกแม่งจะดีใจ นะ ผู้บัญชาการทหารอากาศทั้งสั่งให้ขึ้นบินฮะ ก็บินแถไปแฟดเดียวครับ กะจะบินไปภูมะเขือก็แป๊ดเข้าไปนะครับ จัดการต้องบอมมันไอ้เหี้ยเนี่ยเอาไว้ไม่ได้ละไอ้แก่เนี่ย นะครับกะท่านนายกทักษิณเนี่ยมันสนิทกับเขาจะตายมันยังหักหลังได้ มันหักหลังเขาตลอดหักหลังญี่ปุ่นหักหลังเวียดนามหักหลังจีนหักหลังเขมรแดง เอาไว้ไม่ได้ละครับ ผมก็แม่นขับเครื่องบินไม่เป็นทันที นะครับ ที่จริงเนี่ยนะตอนเนี้ย ก็บินไปบอมมันได้นะ นะครับ อิสราเอลเนี่ย กับเฮติเนี่ย มันยังไม่ได้นั่นเลยมันยังไม่ได้ปะทะกันเลยนะครับอยู่เฉยๆแม่งก็บินไปบอมนายกรัฐมนตรี กับคณะรัฐมนตรีเขาเสียชีวิตเลยนะครับ เรายังมีประเด็นขัดแย้งกับกัมพูชาอยู่นะครับ เช็คพิกัดมันได้ฮุนเซนอยู่ตรงไหนบินไปบอมแม่นเลยนะครับ บินไปบอมแม่นเลย ผมว่าท่านจะเป็นวีรบุรุษนะครับ ตอนนี้นะ ผมมองว่า รัฐบาลของ ท่านนายกอนุทินเนี่ย ถ้าเข้ารับหน้าที่เต็มที่แล้วเนี่ยเขาไม่ไปบังคับทหาร ผมเชื่อมั่น ด้วยอุปนิสัย ของ นายกอนุทิน เขาจะมอบอำนาจให้ทหาร เต็มที่ คุณอนุทินเนี่ยมีเพื่อน มีมีน้องเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการทหารบกเป็นแม่ทัพนะครับ คุณอนุทินจะเกรงใจทหารไม่ทำตัวใหญ่กว่าทหาร ผมเชื่อมั่นร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า ท่านนายกอนุทินจะมอบอำนาจให้ทหารในการจัดการเขมรได้เต็มที่ ท่านคอยดูสิว่าจริงอย่างที่ผมพูดไหม นะครับ มึงลอง แหย่มมาอีกสินะครับ ถ้าคิดจะเปิดด่านทำการค้าขายเนี่ยมันเป็นเรื่องดีแล้วการเจรจาดีกว่าการรบแต่มึงทำหนึ่งสองสามสี่อย่างที่ผมบอกก่อนหนึ่งมึงถอนทหารออกให้หมดเลยอาวุธหนักถอนกลับกรมกองให้หมด ไอ้หน่วยบาร์บีคิวมึงเนี่ยถอนไปให้หมด จรวดปืนใหญ่อะไรมึงเอากลับคืนไปหมด แล้วไม่ต้องเอาทหารมาเก็บกู้ ใส่ชุดสีส้มเลย เหมือนกับชุดกู้ภัยอ่ะมาทำการเก็บกู้วัตถุระเบิดแนวชายแดน จุดตั้งแต่ปราสาทตาควายอะไรขึ้นไป นะครับได้วันหนึ่งกู้ได้กี่ลูกก็รายงานมารายงานมาพอกู้ได้ครบพันลูกแล้วเนี่ย แสดงความจริงใจประเด็นที่สามคุณต้องยอมรับแผนที่ก่อนว่าคุณจะ ยึดแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นซึ่งมันมีความละเอียดมากกว่ามันจะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน มึงไปเอาแผนที่มั่วๆหนึ่งต่อสองแสนไม่มีใครเขาใช้แล้วในโลกนี้ นะครับ มันถึงจะคุยกันรู้เรื่องแล้วก็เป็นมิตรประเทศกันต่อไปได้เปิดทำมาค้าขายกันต่อไปได้ นะ เอาอย่างนั้นคุณลองไปคิดดูเถอะคุณมาเน็ตเป็นเด็กรุ่นใหม่ด้วยนะ มึงไม่ต้องมึงไม่ต้องไปวางฟอร์มหรอกว่าประชาชน มึงไม่ต้องไปวางฟอร์มว่าประชาชน กัมพูชาเขาจะด่ามึงเขาด่ามึงหมดสภาพแล้ว ทุกวันเนี้ยที่มึงได้เลือกตั้งแล้วมึงได้เพราะว่า มึงเอากำลังทหารไปบังคับเขาไปยุบพรรคฝ่ายตรงข้าม ไปเข่นฆ่าฝ่ายค้าน นะ อำนาจมึงก็หมดแล้วฮุนเซน อำนาจมึง มันไม่เหลือสภาพมึงไม่ต้องมาดูถูกนายกทักษิณหรอกว่าเขาติดคุกอ่ะมึงอะไรตายไอ้เหี้ยไอ้ฮุนเซน โธ่ ยังจะมาเย้ยดูถูกเขาอีกนะครับ อ่าอ่าอ่าไอ้นี่เสนอมาดีเว้ย คือเดี๋ยวพอนายกอนุทินเนี่ย นำคอรมอเข้าถวายสัตย์นะครับ ผมจะ ขออนุญาตไปพบท่าน นายกนะครับผมจะเดินไปพบที่ กระทรวงมหาดไทยนะฮะ ไปเสนอแนวคิด ในการที่จะปราบปรามยาเสพติด ซึ่งผมคิดว่าผมพอมีความรู้อยู่บ้างนะครับว่าจะทำอะไร ให้ได้ใจคนไทย นะครับให้ได้ใจคนไทย นะครับท่านอนุทินเป็นคนคิดเร็วทำเร็วอยู่แล้ว สิ่งแรกจัดการไอ้พวกหานี้ให้หมดเลย ไอ้พวกบ้ายาคุ้มคลั่งเนี่ย จะเอาไปกักตัวไว้ที่ไหนก็ได้เป็นเวลาหนึ่งปีเต็มๆใช้คำว่าโครงการบำบัดพิเศษ นะครับ อย่างที่ผมเคยบอกเขาไว้ตะลุเตาอะเพื่อให้ประชาชนคนไทยเขา นอนตาหลับไม่ต้องไประแวงไอ้พวกคุ้มคลั่งบ้ายาจะฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าลูกฆ่าเมีย นะครับถ้าพูดแบบตลกตลกนะ ก็ไปเอาลวดหนามไปกั้น บำบัดพิเศษแถวบริเวณปราสาทตาควายนะครับให้มัน ใส่ใส่ชุดสีส้มแล้วก็วิ่งเล่น ถ้ามันจะแหกหนีไปอะไรไปก็ไปโดนกับระเบิดเขมร